สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 28 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นประเด็นของเรื่องบ่วงนาคบาศนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักคำนี้มาก่อนนะครับ มันก็คือจะเป็นความเชื่อทางพุทธศาสนาตั้งแต่อยู่ในตำนานมาตั้งนานนะครับ คือในช่วงที่พระพุทธเจ้ากำลังจะตรัสรู้นะครับ และมีมารมาผจญก็คือจะมีพระแม่ธรณีมาบีบมวยผมช่วยนะครับ แล้วก็บรรดานาคก็คือจะมาแบบเหมือนมาล้อมวงกันด้วยการแบบทำตัวเป็นบ่วงอะไรเงี้ยเพื่อแบบว่า กันพวกมารทั้งหลายนะครับ ก็คือถ้าลักษณะของมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นตัวพญานาคกินหางนะครับ อันนี้ก็จะเรียกเป็นบ่วงนาคบาศก็เลยเป็นแล้วคราวนี้ทางวัดท่าเสามีการเจอตัวบ่วงนาคบาศนะครับจะมี2วงคือวงเล็กกับวงใหญ่นะครับ ตามรูปนี้ แล้วคราวนี้มันก็เลยเป็นที่มาของการมาโหนกระแสวันนี้นะครับ ก็คือจะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านพญานาค ผู้เชี่ยวชาญด้านแบบเครื่องรางของขลังสัตวแพทย์ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านแบบอสรพิษวิทยานะครับ ก็คือจะมา ไล่เรียงให้ฟังกัน ก็คือทางผู้เชี่ยวชาญด้านพญานาคก็บอกว่าก็เล่าเรื่องตำนานที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับ แล้วก็ทางผู้เชี่ยวชาญด้าน ทาง เครื่องรางของขลังก็แบบก็จะเสริมว่าอันเนี้ยก็เป็นความเชื่อว่ามันเป็นของดีของขลังแบบว่า พกไว้แล้วดีอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็แล้วก็ไปทางสัตวแพทย์ทางสัตวแพทย์ก็บอกเนี่ยก็คือจะเป็น คุณหมอที่แบบว่าทาง ตัววัดให้มาแบบช่วยพิสูจน์หน่อยว่าเป็นของจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือท้าความไปนิดนึงว่าทางวัดนะครับเหมือนกับจะมีการแบบ จัดของหรือของเพื่อจะทำอะไรสักอย่างอะไรนะครับแล้วนี่มันจะไปเจอซากเจ้าตัวบ่วงนาคบาศนะครับมันจะอยู่ที่ตรงแบบเหมือนใต้ซาก ข้าวของใต้ซากกองไม้เลยนะครับก็คือในร้านก็จะมีภาพให้ดูนะครับก็คือตอนแรกอาจเจอตัวหนึ่งเจอตัวนึงเสร็จปุ๊บ ก็รื้อกันต่อรื้อกันต่อปุ๊บสรุปเจออีกตัวหนึ่งครับก็คือได้มา2วงตามรูปนี้นะครับแล้วก็พี่หนุ่มก็เลย ถามทางสัตวแพทย์ว่า มันเป็นยังไงมันเป็นไปได้หรือเปล่าซึ่งพอดีคุณหมอแกเป็นหมอหมาแกก็เลยบอกว่าก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าแบบมันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่แบบแกได้เจอได้สัมผัสคือหนึ่งไม่มีกลิ่นฟอร์มาลีนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีลักษณะของการแบบ เน่าเปื่อยก็คือยังดูแบบนิ่มๆอยู่นะครับก็คือเหมือนน่าจะเสียชีวิตมาไม่เกินแบบ 2-3 อาทิตย์อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ มันก็จะมีเรื่องเหนือธรรมชาตินิดนึงว่าแกก็จะเอ็กซเรย์พอเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บเครื่องเอ็กซเรย์ที่ไม่เคยเสียดันเสีย คนผมนั่งดูผมก็งงอ้าวแล้วจะได้ภาพมาจากไหนก็คือเหมือนกับว่าส่งไปทางโรงพยาบาลอื่นนะครับแล้วก็ได้ภาพมาก็จะเป็น ภาพในรายการนะครับมันจะมีอยู่ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็ประมาณนี้ก็คือตัวใหญ่ก็คือเหมือนกับมีการโอเคมีการคดวงรอบของกระดูกสันหลังนะครับได้1ประมาณเหมือนประมาณ2รอบนะครับประมาณนั้นแต่แล้วก็ตัวเล็กก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือเหมือนกับ มีเงาของกระดูกสันหลังในการเคลื่อนตัว เป็นประมาณ2รอบพอๆกันนะครับก็คือถ้าดูตามลักษณะมันก็คือจะเป็นวงแบบพอดีพอดีไม่ได้แบบ ใช้คำว่าใหญ่มากไปอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็ ทาง ด้วยความเอ็กซเรย์มันก็จะแบบเหมือนกับไม่ได้เห็นแบบ เห็นแต่ตัวโครงกระดูกอะไรเงี้ยมันจะไม่เห็นแบบอวัยวะภายในว่าเป็นยังไงประมาณนั้นนะครับซึ่งคุณหมอก็บอกว่าก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าอันนี้มันเกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจากฝีมือคนแล้วคราวนี้มันก็จะไปถึง มีการโฟนอินทางเจ้าหน้าที่ของวัดท่าเสาชื่อคุณประทีปนะครับแกก็แบบเหมือน อัดอั้นอารมณ์ขึ้นอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า พอมันมองได้สองแง่ว่าแบบ ได้ประมาณว่าเรื่อง ใช้คำว่าอะไรนะ คอมเมนต์ในโซเชียลประมาณนั้นว่าแบบวัดทำเองหรือเปล่าตั้งใจจะแบบ อุปโลกขึ้นมาเพื่อจะให้คนมาทำบุญหรือเปล่านะครับซึ่งคุณประทีปก็บอกว่า ถ้ามันเป็นของปลอมอ่ะที่ไหนเขาจะกล้าทำ แล้วก็เหมือนทำแล้วถ้ามันพิสูจน์ได้ว่ามันปลอมปุ๊บวัดก็เสียชื่อเลยนะจะทำไปเพื่อแล้วบอกว่าเนี่ยทำเพื่อจะแบบเก็บเงินสร้างโบสถ์แกก็มองในแง่ว่า โบสถ์ปีนี้ไม่เสร็จปีหน้าเดี๋ยวมันก็เสร็จปีหน้าไม่เสร็จเดี๋ยวปีต่อไปมันก็เสร็จมันไม่ใช่แบบเรื่องที่จำเป็นแบบ เร่งด่วนที่จะต้องมาแบบเอาของพวกนี้มาเพื่อจะแบบหลอกให้คนมาทำบุญแล้วก็แกบอกว่า ไอ้ที่ตั้งเอามาตั้งให้ดูเนี่ยก็คือตั้งโชว์ไม่ได้คิดเงินนะไม่ได้คิดค่าเข้าเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็คือเข้ามาดูฟรีแล้วใครอยากทำบุญเท่าไหร่ก็ทำแล้วก็ สุดท้ายมันก็จะวนกลับไปว่าอย่าลืมไปถือศีลปฏิบัติธรรมทำตัวเป็นคนดีด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ <laughs> แกก็บอกเหมือน action เยอะอะไรเงี้ยพี่หนุ่มก็เลยแซวว่าแบบเดี๋ยวคุณแจ๊ด ขอไป cover ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบเหมือนแกก็คงอัดอั้นนะครับว่าเขาเข้าใจแกได้แล้วก็เหมือนกับ เหมือนจะโจมตีนักอสรพิษวิทยาคุณนิกอะไรเงี้ยว่าแบบ เพราะทางคุณนิกเนี่ยแกเอาซากงูมาซึ่งซากงูเนี่ย เสียชีวิตโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็มีการแช่น้ำแข็งมาประมาณนั้นแต่ทางคุณประทีปแกบอกว่าไม่ได้ มันต้องตายสดๆร้อนๆณนาทีนั้นเลยแล้วเอามาหรือว่าห่างกันไม่มากจะไปแช่น้ำแข็งไม่ได้เพราะว่าแกบอกแกทำร้านอาหารตามสั่งแล้วระหว่างกุ้งแช่แข็งกับกุ้งสดอ่ะมันแกะความร่อนของเปลือกมันจะไม่เหมือนกันประมาณนั้นนะครับแล้วก็โอเคมาถึงคิวของคุณนิกคุณนิกก็เหมือนกับว่า มีการพกมาให้ดูนะครับแล้วก็มีทำเสร็จไปแล้ว1ตัวก็คือเป็นตัวงูเห่านะครับแล้วก็ คือมันก็จะยัดแต่วงมันจะค่อนข้างใหญ่กว่านะครับเพราะว่าทางคุณนิกแกจะอธิบายว่าเหมือนกับ เวลาเราเห็นงูกินสิ่งมีชีวิตที่มันใหญ่กว่าขนาดตัว มันกินเข้าไปก็จริงแต่มันจะกินยังไงสุดๆก็คือจะไปสุดที่แบบกระเพาะอาหารของตัวงูนะครับและถ้ามันรู้สึกว่า สิ่งที่มันกินน่ะเป็นภัยคุกคามเหมือนสมมติถ้ามันกินแบบ กินอะไรที่มันหนักมากจนแบบมันเคลื่อนไหวไม่ได้คราวนี้มันก็จะขย้อนออกมากับอย่างนึงคือถ้ามันไปแตะสุดขอบกระเพาะอาหารแล้วมันก็ขย้อนออกมาเหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็คือจะมีลิมิตของการ ขดเกลียวของมันเหมือนกัน แต่แกก็บอกว่าแกก็ทำเรื่อง งูมานานแกก็แบบว่าไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับโอเคแล้วคราวนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่แบบเอามาในรายการเพื่อจะให้ทำให้ดูเหมือนกันก็ ยัดให้ดูสดๆนะครับเป็นทีมงานก็แบบยัดให้ดูสดๆก็คือมันก็จะเหมือนกันทุกมัน ก็ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ มันก็สุดที่ตรงกระเพาะอาหารของตัวงูเหมือนกันนะครับก็คือมันก็จะก็ในรายการก็คือจะมีตั้งให้ดูประมาณ2ตัวนะครับแล้วก็แบบ วงมันจะใช้คำว่าวงมันใหญ่กว่าตัวที่ของที่วัดมันจะเป็นถ้าดูก็คือมันก็จะตรงกับที่ทางคุณหมอบอกว่ามันเป็นขด2รอบแล้วเป็นแบบ กระดูกสันหลังซ้อนกัน2ครั้งนะครับแต่อันเนี้ยมันจะวงค่อนข้างใหญ่กว่านะครับก็ สรุปสุดท้ายของรายการก็คือเหมือนว่า ใครจะเชื่อก็เชื่อ เรื่องบ่วงนาคบาศนะครับเป็นแบบทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความเชื่อของส่วนบุคคลดังนั้น คนที่เชื่อก็อย่าไปบังคับให้คนอื่นเชื่อด้วยส่วนคนที่ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่คนที่เขาเชื่อต่างคนต่างอยู่ในความเชื่อของตัวเองไม่ก้าวก่ายกันและกันแล้วก็แบบ ไม่ ติเตียนไม่คอมเมนต์ในทางแบบหยาบคายนะครับประมาณนั้นก็เหมือนกับเคารพในความเชื่อของกันและกันดีกว่านะครับก็เทปของวันที่ 28 ก็ประมาณนี้นะครับใครมีรายการอะไรมีข่าวอะไรอยากให้สรุปก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ